ก็สวัสดีก็ด้วยนะก็อยู่กับกูโอมี่ใจเกเรและก็อยู่กับเพื่อนกูอีกคนหนึ่งเพื่อนกูที่เป็นสตีฟเหมือนจะไม่ว่างพวกกูก็เลยพากันเล่นกันสองคนเหมือนเพื่อนกูจะลง mod เกี่ยวกับสัตว์ป่าอะไรนี่แหละเปิดมากูก็โดนสิงตัวตัวเมียกระทำชำเราแล้วกูก็ตายและเพื่อนกูก็โดนสิงโตตัวเมียกระทำชำเราอีกคนเหมือนที่ที่กูอยู่เหมือนจะไม่ปลอดภัยพวกกูก็เลยวิ่งหนีเพื่อจะไปตั้งหลักและพวกกูก็วิ่งไปเจอหมู่บ้านตามธรรมเนียมของคนเล่น Minecraft มันก็ต้องมีการลักเล็กขโมยน้อยกันบ้างเป็นเรื่องปกติแล้วไอ้ความชิบหายก็มาเยือนไอ้เหี้ยสิงโตตัวผู้แม่งพังประตูเข้ามาพวกกูก็ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเพื่อจะไม่ให้ไอ้สิงโตตัวผู้มาเด้าดากพวกกูเมื่อปลอดภัยพวกกูก็เลยไปลักเล็กขโมยน้อยต่อเมื่อตกกลางคืนพวกกูก็ต้องรีบไปนอนพอถึงเช้าพวกกูก็ต้องออกเดินทางกันต่อและกูก็เดินหลงทางจากเพื่อนแล้วความชิบหายก็มาเยือนกูเจอเสือดำสองตัวจะเข้ามากระทำชำเรากูกูก็ต้องวางบล็อกปิดตัวเองเพื่อเอาตัวรอดแต่ก็ไม่รอดมันเสือกปีนขึ้นมาได้และเสือดำทั้งสองก็ทำความรู้จักกับกูในหลุมเล็กๆในป่าและก็เริ่มเด้าดากกูอย่างอำมหิตแล้วกูก็ตายและในที่สุดพวกกูก็ได้ที่ทำเลในการสร้างบ้านของพวกกูและเพื่อนกูก็รับหน้าที่เป็นคนสร้างบ้านกูกำลังจะไปขุดฐานแล้วก็เจอเจ้าถิ่นอยู่ในถ้ำกูก็เลยจะไปใส่เดี่ยวกับมันแต่กูลืมไปว่ามันมีอยู่สามตัวหกตีนเมื่อจำนวนตีนมันต่างกันกูก็เลยต้องวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอดแต่ก็ไม่รอดกูก็ตายอยู่ดีเวลาว่างๆกูก็ต้องไปหาเสบียงอาหารเพื่อมาตุนไว้แล้วกูก็เจอกวางอยู่ตัวหนึ่งแล้วกูก็จะเอาเนื้อมันมาแดกเมื่ออาวุธพร้อมใจพร้อมกายพร้อมกูก็จะไปใส่เดี่ยวกับเจ้าถิ่นที่มันอยู่ตรงหน้ากูกูเลยต่อบล็อกขึ้นไปสามบล็อกเพื่อจะไม่ให้มันต่อยกูโดนและกูก็เผด็จศึกมันอย่างง่ายดายโคตร easy นี่คือสิ่งที่กูอยากทำที่สุดแล้วก็คือการเอาหมีมาเลี้ยงแรกๆมันก็จะขัดขืนเล็กน้อยพอลองหาจังหวะดูดีๆและในที่สุดกูก็ได้พวกมันมาเลี้ยงในระหว่างที่กูไปสำรวจอยู่นั้นกูก็ได้เจอเรือลำใหญ่อยู่กลางทะเลด้วยความสงสัยของกูก็เลยต่อบล็อกขึ้นไปบนเรือว่ามันจะมีสมบัติอยู่หรือเปล่าพอเปิดกล่องออกมาดูกูก็ได้เจอแผนที่สมบัติที่อยู่ในกล่องมันอาจจะมีวันพีซอยู่ก็ได้กูก็เลยเก็บมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้อาจจะได้ต่อ part สองก็ได้ bye